ต่อไปเป็นภารกิจ ผู้ช่วยที่เราจะไปช่วยผู้ช่วยคนนี้กันนะครับมีชื่อว่า ไหนอ่ะอันนี้ใช่ไหมเกรซอาร์มสตรองเป็นมือ sniper ครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ มาที่นี่กันเลย โอเคครับ ไปทางไหน ทางนี้ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ใช่ใช่ใช่ โอเคครับเมื่อเรามาถึงที่หมายแล้วเนี่ย จะเห็นศัตรูกำลังนัวเนียเลย เราก็ อย่ารอช้าครับเข้าไปช่วยครับผม ใส่เข้าไปเลย เราต้องบู๊
Hey!
ไหนอยู่ไหน
Up here! I need your help!
ข้างหลังโอ้มันมากันเต็มเลย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งสิ ขึ้นไปข้างบนกัน ไหนไหน ใครใคร ใครใครใครอีก ไหน หัว ชัดแจ๋ว คุย ก่อน
Name's Grace.
รับ quest กันครับ
Got word someone was out making life miserable for the cult. You got good timing. See those graves? Okay, cult's on their way.
เมื่อเรารับ quest เสร็จ
We need to protect these memorials and keep the spirit of the resistance alive.
แล้ว เกรซอาร์มสตรองเนี่ยจะให้เรา
Check southeast.
คอย คุ้มกันพวกหลุมศพพวกนี้ครับ เราก็ยิงเอากระสุนหมด กระหน่ำยิงไปเลยกระหน่ำยิงไปเลย เดี๋ยวนะว่าผมใช้สไนดีกว่า ไหนอีก เล็งแล้วก็ยิงไปเลย โอ้สไนเหมือนกันครับ ไม่หรอกไม่หรอกนะ อย่าทำอย่างนั้นอยู่ไหนอยู่ไหน อย่าตั้งเป้าอย่าตั้งหลักอย่างนั้นไม่เอาดูไม่ดีเลยนะ เดี๋ยว มีแสงสไนครับ ไหนไหนไหนผมไม่เห็นผมไม่เห็น ไหนหมดยังหมดยังยังมี มาอีกครับมันมาอีกแล้วเอ้ย อุ้ย กระสุนหมดเดี๋ยวโหลดกระสุนแป๊บ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเลือดจะหมด รู้สึกไม่สะใจผมซะแล้วเด็ อืม อืมอืม อืม
We can do this, deputy.
ไหนไหนไหน โอ้หมดยังเนี่ย ยังครับยังครับยังเหลืออยู่
More coming from the southeast.
ปึ๊บ ไหนอยู่ตรงไหน ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วมาแล้วมาแล้ว ขวามือ มันลงรถกันมาแล้วโอ้ยกระสุนหมดอีกแล้วมันกระสุนมันใส่ โอ้ โอ้ตายแล้ว ไม่น่าลงมาเลย เฮ้ยโทษทีเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มาทำไมเนี่ย มาทำไม เกือบเกือบ โอเค อยู่ไหน เห็นแล้วใช่ไหมผมเห็นแล้ว เฮ้ย เอ้ย โอ้ยยิงไม่โดนเดี๋ยวก่อนนะ อยู่ไหนกันเนี่ย โอ้เรียบร้อย โอเคครับ เดี๋ยว มันจะหนีหรือเปล่าน่ะมันจะหนีมันจะหนี ต้องไม่มีที่หนี มันยิงไม่โดนมันหงุดหงิดนะเนี่ย ยิงไม่โดน มีคนอื่นมา หมดยัง เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันขึ้นรถหนีว่ะ โอเคครับเมื่อเราทำภารกิจเสร็จแล้วเราก็มาคุยกับเกรซครับ จบแล้วจบแล้วจบแล้วพวก
Gotta admit, that would have been tough without you.
โอเค ครับ
I owe you. Not all. I owe you one.
โอเคครับเมื่อเราคุยกับเกรซเสร็จปุ๊บภารกิจก็จะ
You're a survivor.
complete ทันที แล้วเราก็จะได้ เจ้าเกรซเนี่ยมาเป็นผู้ช่วยแต่เราสามารถเลือกใส่ได้แค่2คนนะครับ ก็ตอนนี้ผมใส่เป็น Boomer Boomer ไม่ได้ใส่ ก็เดี๋ยว เกรซเนี่ยจะเหมาะกับการซุ่มโจมตีซึ่งเขาก็มี skill ของเขาอยู่เราต้องใช้เขาบ่อยๆครับไม่มีอะไรมากครับก็เดี๋ยวเราไปช่วย ผู้ช่วยของเราที่เหลือกันเอาละครับหลังจากที่ ผมได้พาไปช่วยตัวช่วยผู้ช่วยเราใน map ของจอห์นซีดแล้วนะครับต่อไปเนี่ยจะเป็นการช่วยผู้ช่วยของเราอ่ะใน map ของเฟสซีดก็คือ คนแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาช่วยคนนี้ก่อนเลย เขาชื่อชาร์กี้โบชอนะครับอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ ชื่อ Moonflower Trailer Park นะครับ ก็ ตอนนี้ผมก็ขับเครื่องบินมาเลย เดี๋ยวผมใช้ wingsuit ไปเลยดีกว่าครับ เพราะว่าเครื่องบินที่ผมเอามาเนี่ยมัน landing ยากมันไม่มีพื้นที่ landing เลย เมื่อเรามาถึงแล้วนะครับเนี่ยก็จะเห็นเจ้าชาร์กี้เนี่ยอยู่บน หลังคาบ้านเลย ก็ให้ขึ้นไปคุยกับเขาเลยครับเดี๋ยวขึ้นทางนี้เลย โอ้โห อันตรายนะคนนี้ครับชอบเล่นแต่ไฟ โอเคครับเมื่อคุยกับเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็รับภารกิจ Burn baby burn เขาให้เรา คิวฆ่าพวกเนี้ย เขาเรียกว่าพวก angel คล้ายๆพวกนางฟ้าครับ ฆ่าไปเลยฆ่าไปเลยไอ้พวกนี้ไม่มีปืนครับยิงไปเลย ยิง ไหน มีไหมมา ไหนอยู่ไหน โอ้มันค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย มันขึ้นไปข้างบน อืม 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 เอาอย่างนี้แหละ จ่อยิงอย่างนี้แหละ ไหนไหนไหน เฮ้ย อือหืออือเฮ้ย โอ้โหเกือบยิงเผยยิงโดนเพื่อนไปคนนึงไปนัดนึง ไหนละไหนละมีอีกไหม ยิงโอ้โห headshot แม่นเหลือเกิน อือหือ ให้เราไปสับสวิตช์ ทั้งหมด4สวิตช์นะครับไม่ใช่สวิตช์ดิเขาเรียก speaker ไหนอะ ใครตี ใครตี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  มันเยอะจริงๆ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ขอโหลดกระสุนก่อน โอเค ไม่ยอมกันเลยใช่ไหมเนี่ย มาแล้วครับพวกใช้ปืนมาแล้ว โอ้ โอ้โหยืนให้เขายิงอยู่ได้ยืนให้เขาฟันอยู่ได้โอ้ ผมเริ่มไม่โอเคแล้ว มีปลาก้อนหินด้วย โอ้มีปลาก้อนหินเดี๋ยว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  มันเยอะจริงๆ โอ้เข้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Boomer ผมเดี๋ยว Boomer เดี๋ยวเดี๋ยว Boomer โหมันเยอะ มันเยอะมากมันเยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยว โหเยอะจริงๆ เดี๋ยวผมช่วย Boomer กัน โอ้ ใครยิงใครยิง เดี๋ยวนะ ต้องเจอระเบิดนี้ไอ้พวกนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเอาไปกิน อยู่ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวโหมันเยอะจริงๆมันเยอะจริงๆ เอา โหลดกระสุน เอาเดี๋ยวดิขึ้นก่อนขึ้นก่อนโอ้ตายเอ้ย เดี๋ยวก่อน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 เดี๋ยวเจอกัน ขึ้นตามไหมไม่ขึ้นเหรอ ไอ้ ศัตรูมันเยอะจริงๆ อีกที่เดียวครับ โอ้โห เยอะจริงๆเดี๋ยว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  โอ้โหโอ้โห ยิงโดนหมายิงโดน Boomer สับโอเคครบ ขึ้นมาทำไม ยัง ขึ้นมาทำไม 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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันสุดจริงอะไอ้พวกนี้เนี่ย อื
I'm gonna be like
อยู่ไหนอยู่ไหนหมดแล้วครับ
Fire's wrecking everything! That was fun. Man, I wish Hong Kong was cool like you.
ต่อ ไปให้คุยกับชากี้ครับ
What can I say, amigo? You and me, we got chemistry. We're like a freaking team. All right, get back out there, man.
เล่น เอาเหนื่อยเลย
Call me next time you're taking on the Angels.
เดี๋ยว โอ้ เรียบร้อยครับ ผ่านแล้วครับภารกิจช่วยผู้ช่วยของเราชากี้ อ๋อ ก็เสร็จภารกิจในการช่วยเจ้าชากี้ครับที่เป็นผู้ช่วยของเราโดยการใช้ทุกอย่างทั้งปืนไฟลูกซองอะไรใช้หมดเลยครับ ก็ผมคิดว่าต้องลองเอามาใช้ดูน่าจะเป็นผู้ช่วยที่ดีของเราได้นะครับ เอาไหม เดี๋ยวลองหน่อยครับเดี๋ยว ผมเปลี่ยนก่อน ผม เพิ่มเข้าไปเลย เดี๋ยวผมหาฐานทัพศัตรูนะครับที่จะ
You deserve that one!
นี่แค่น้ำจิ้มนะเนี่ย อ๋อโดนหมาผมเล่นแล้ว ยิงยิงดิ เป็นไงยิงยิงยิง นี่แค่น้ำจิ้มนะเนี่ย โอ้ โห เดี๋ยวนะ ผมยิงมันไม่ได้ ยิงก็กลัวโดน
I murdered you to death!
เอาตายเรียบร้อยโอเค ศัตรูมันอยู่ไหนเนาะ หาศัตรูใกล้ๆไม่มีเลย เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มตรงนี้ก่อนดีกว่า
You gotta cover my ass while I'm here. You got
อื้อหือ
I'm reloading! Open your eyes! Who ordered an ass kicking with a side of
ยิงยิงยิง โอ้โหชากี้โดนยิงเดี๋ยว ลูกซองมหาโหด เป็นไงล่ะ เอ้า ก็ประมาณนี้ครับการช่วยเหลือของเจ้าชากี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้แล้วก็การใช้อาวุธของเจ้าชากี้เนี่ยก็จะใช้พวกปืนลูกซองปืนพกอะไรก็คือ มันจะเป็นการบู๊เหมือนของเราเลยครับเราใช้ปืนอะไรมันก็จะใช้ประมาณนั้น เรียกว่าสายบู๊เลยก็ได้
Spots!
ก็เดี๋ยว รอบหน้าเดี๋ยวผมมาต่อภารกิจพิเศษนี้ดีกว่า เป็นภารกิจเนื้อเรื่องครับ อยู่ใน Hope County Jail ก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม